สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด พื้นที่เล็กๆ ที่อยากชวนคุณหยุดพักจากความวุ่นวายของโลกสักครู่ แล้วหันกลับมาฟังเสียงของตัวเองให้ชัดขึ้นอีกนิด ขอบคุณนะคะ ที่คุณเลือกมาอยู่ตรงนี้ เลือกมาใช้เวลานี้กับตัวเอง เพราะการที่คุณกดฟังตอนนี้ แปลว่าลึกๆแล้ว คุณยังไม่ยอมแพ้กับชีวิต วันนี้ฉันอยากชวนคุณคุยกันตรงๆ ตรงแบบอ่อนโยน แต่ไม่หลอกตัวเอง ในหัวข้อที่หลายคนอาจเคยคิด แต่ไม่ค่อยกล้าพูดออกมาดังๆ ถ้ายังใช้ชีวิตแบบเดิม อย่าแปลกใจที่ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน ฟังแล้วอาจรู้สึกจุกนิดนึง เหมือนมีใครมาสะกิดตรงจุดที่เราแอบรู้คำตอบอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราไม่ได้มานั่งโทษตัวเอง เราแค่มานั่งเข้าใจความจริงไปด้วยกัน มีคนจำนวนมากใช้ชีวิตด้วยความหวัง หวังว่าสักวันอะไรบางอย่างจะดีขึ้น หวังว่าวันหนึ่งเราจะรู้สึกมีแรงมากกว่านี้ หวังว่าโอกาสจะเข้ามา หวังว่าใครสักคนจะช่วยดึงเราออกจากจุดเดิม หวังว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยน หวังว่าเวลาจะช่วยแก้ทุกอย่างให้ดีขึ้นเอง แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังตื่นเช้าแบบเดิม คิดแบบเดิม ตัดสินใจแบบเดิม ผัดวันประกันพรุ่งแบบเดิม อยู่กับความกลัวแบบเดิม และปลอบใจตัวเองแบบเดิมว่า เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง แล้วเราก็แปลกใจ ทำไมชีวิตยังอยู่ที่เดิม ทำไมรู้สึกเหนื่อยเหมือนเดิม ทำไมความฝันยังเป็นแค่ความฝัน ทำไมเรายังรู้สึกว่าตัวเองไม่ไปไหนสักที ความจริงที่อาจฟังยากแต่สำคัญมากคือ ชีวิตไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีโอกาส ไม่ใช่เพราะคุณโชคร้าย แต่เพราะรูปแบบชีวิตของคุณยังเหมือนเดิมเกือบทั้งหมด ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ ถ้าคุณตื่นเช้าทุกวัน กินอาหารแบบเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิม ทำสิ่งเดิม แล้วคุณคาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไป มันก็เหมือนการหว่านเมล็ดชนิดเดิม แต่หวังว่าจะได้ผลไม้คนละแบบ ไม่ใช่เรื่องผิด แต่เป็นเรื่องที่ต้องรู้ตัว หลายคนไม่ได้ติดอยู่กับชีวิต แต่ติดอยู่กับความคุ้นเคย เราคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตแบบนี้ แม้มันจะไม่พาเราไปไหน แต่เรารู้สึกปลอดภัย เพราะอย่างน้อยเรารู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวเพราะมันยาก แต่น่ากลัวเพราะมันไม่คุ้น และสมองของเราถูกออกแบบมาให้ยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย มากกว่าสิ่งที่อาจดีกว่า แต่ยังไม่รู้จัก คุณอาจไม่ได้ขี้เกียจ คุณอาจไม่ได้มีไม่มีวินัย คุณอาจไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่กำลังใช้ชีวิตในโหมดเดิม ที่สมองเคยชิน และมันพยายามรั้งคุณไว้ เพราะมันคิดว่านี่คือทางรอด แต่ปัญหาคือ ทางรอดเดิมอาจไม่พาคุณไปในที่ที่คุณอยากไปแล้ว มีหลายคนใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่า ฉันพยายามแล้วนะ และฉันเชื่อค่ะว่าคุณพยายามจริง ๆ แต่คำถามสำคัญคือ คุณพยายามในกรอบเดิมหรือเปล่า คนบางคนพยายามมาก แต่ยังใช้วิธีคิดแบบเดิม คนบางคนเหนื่อยมาก แต่ยังตัดสินใจแบบเดิม คนบางคนทุ่มเทมาก แต่ยังกลัวการเปลี่ยนแปลงแบบเดิม ความพยายามในเส้นทางเดิมอาจทำให้คุณเหนื่อยขึ้น แต่ไม่จำเป็นต้องทำให้คุณไปไกลขึ้น และนี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่า ยิ่งพยายาม ยิ่งท้อ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เหมาะกับความสำเร็จ แต่เพราะคุณกำลังพยายาม โดยไม่ยอมเปลี่ยนวิธีใช้ชีวิตบางอย่าง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันวน เหมือนเดินเป็นวงกลม เหมือนตื่นมาใช้ชีวิตเพื่อให้วันหนึ่งผ่านไป เหมือนมีอะไรบางอย่างในใจที่บอกว่า ฉันไม่อยากใช้ชีวิตแบบนี้ไปตลอด อยากให้คุณรู้ว่า ความรู้สึกนี้ไม่ได้มาเพื่อทำร้ายคุณ แต่มาเพื่อปลุกคุณ มันคือสัญญาณว่าชีวิตแบบเดิมอาจไม่พอแล้ว และไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าคุณจะยอมรับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ยังไม่พาคุณไปในที่ที่คุณอยากไป การยอมรับความจริงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว ไม่จำเป็นต้องล้มทุกอย่างแล้วเริ่มใหม่ ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนละคน แต่คุณจำเป็นต้องหยุดหลอกตัวเอง ว่าถ้าใช้ชีวิตแบบเดิม ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปเอง ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เริ่มจากแรงบันดาลใจ แต่มักเริ่มจากความซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์ว่าอะไรในชีวิตเราที่ไม่ work ซื่อสัตย์ว่าอะไรที่เราทำซ้ำๆแต่ไม่ได้ผล ซื่อสัตย์ว่าอะไรที่เรากลัวจะเปลี่ยน ทั้งที่ลึกๆ รู้ว่าควรเปลี่ยนมานานแล้ว และการซื่อสัตย์กับตัวเองไม่จำเป็นต้องโหด ไม่ต้องด่าตัวเอง ไม่ต้องกดดัน แค่พูดกับตัวเองเบาๆว่า โอเค ตรงนี้มันยังไม่ใช่ ฉันอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ บางอย่างในชีวิตฉันต้องเปลี่ยน แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับก้าวแรก วันนี้เราแค่เริ่มจากการเห็นความจริง ยังไม่ต้องรีบลงมือ ยังไม่ต้องเร่งเปลี่ยน ยังไม่ต้องฮึดเต็มที่ แค่ยอมรับว่า ถ้ายังใช้ชีวิตแบบเดิม ผลลัพธ์ก็มักจะเหมือนเดิม และถ้าคุณอยากได้ชีวิตแบบใหม่ การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ข่าวดีคือ การเปลี่ยนแปลงนั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่ ไม่จำเป็นต้องน่ากลัว และไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว ในส่วนต่อไป เราจะค่อยๆไปดูกันว่า อะไรคือชีวิตแบบเดิม ที่หลายคนติดอยู่โดยไม่รู้ตัว และทำไมมันถึงดึงเราไว้ ทั้งที่เราบอกตัวเองว่าอยากไปไกลกว่านี้ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณรู้ว่า คุณกล้าหาญมากค่ะ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะกล้ามองชีวิตตัวเองตรงๆ พักใจสักนิด หายใจลึกๆ แล้วเราไปต่อด้วยกันนะคะ ถ้าคุณยังฟังอยู่ตรงนี้ แปลว่าบางอย่างในใจคุณกำลังพยักหน้าเงียบๆให้กับความจริงข้อหนึ่ง ความจริงที่ว่า เราทุกคนเคยติดอยู่ในชีวิตแบบเดิม ตื่นเช้ามาทำแบบเดิม คิดแบบเดิม หวังแบบเดิม แล้วก็แอบหวังลึกๆว่าวันหนึ่ง ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปเอง แต่ความจริงที่อาจฟังเจ็บนิดนึงคือ ชีวิตไม่เปลี่ยน เพราะเราอยู่รอดได้กับแบบเดิม ไม่ใช่เพราะมันดี แต่เพราะมันคุ้น หลายคนไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่กลัวความไม่คุ้นเคย กลัวการต้องเป็นคนเวอร์ชั่นใหม่ กลัวการต้องยอมรับว่า วิธีที่ใช้อยู่ อาจไม่พาเราไปไหนจริงๆ คุณเคยไหมคะ รู้สึกเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนัก รู้สึกหมดไฟ ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มจริงๆ รู้สึกว่าชีวิตวนลูป ทั้งที่ปฏิทินเปลี่ยนทุกปี นั่นไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่า นิสัยเดิมกำลังใช้ชีวิตแทนคุณ นิสัยเล็กๆบางอย่าง เช่น การเลื่อนโทรศัพท์ทันทีที่ตื่น การปล่อยให้เช้าวันใหม่เริ่มด้วยความเร่งรีบ การพูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่ไม่เคยปราณี การผัดวันประกันพรุ่ง แล้วโทษตัวเองในตอนกลางคืน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำลายชีวิตคุณในวันเดียว แต่มันค่อยๆสะสม เหมือนหยดน้ำเล็กๆ ที่หยดลงบนหินทุกวัน จนวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงหนักขนาดนี้ ลองถามตัวเองเบาๆ วันนี้คุณใช้ชีวิตอัตโนมัติไปกี่ชั่วโมง ทำไปเพราะเคยทำ คิดไปเพราะเคยคิด รู้สึกไปเพราะเคยรู้สึก ถ้าคำตอบคือ เกือบทั้งวัน คุณไม่ได้ผิด คุณแค่เป็นมนุษย์ แต่ตรงนี้แหละ คือจุดที่ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ด้วยการล้มกระดานทั้งหมด ไม่ใช่ด้วยการหักดิบ แต่ด้วยการสังเกต การสังเกตว่า นิสัยไหนกำลังพาเราไปข้างหน้า และนิสัยไหนแค่พาเราวนอยู่ที่เดิม หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการเปลี่ยนชีวิตต้องยิ่งใหญ่ ต้องตื่นตีห้า ต้องมีวินัยเหล็ก ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่คนที่โหมแรงที่สุด คือคนที่เปลี่ยนเล็กแต่ทำทุกวัน คนที่เลือกพูดกับตัวเองดีขึ้นวันละหนึ่งประโยค คนที่หยุดโทษตัวเองเร็วขึ้นวันละนิด คนที่ยอมเริ่มทั้งที่ยังไม่มั่นใจ ถ้าวันนี้คุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม อย่าแปลกใจที่ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน แต่ถ้าวันนี้คุณเปลี่ยนหนึ่งอย่างเล็กๆ แม้จะดูไม่มีใครเห็น แม้จะยังไม่รู้สึกอะไร ขอให้รู้ไว้ว่า ชีวิตกำลังขยับแล้ว ช้าแต่จริง การเปลี่ยนไม่จำเป็นต้องดัง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องให้ใครปรบมือ บางการเปลี่ยนเกิดขึ้นเงียบมาก เงียบจนมีแค่คุณกับตัวเองที่รู้ เช่น การตัดสินใจลุกจากเตียงทันทีที่นาฬิกาปลุกดัง การเลือกฟังอะไรดีๆ แทนเสียงบ่น การยอมรับว่า วันนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันไม่หยุด นิสัยเล็กๆ เหล่านี้คือรากของชีวิตใหม่ และรากไม่เคยเติบโตให้ใครเห็นก่อน ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไปไหน ยังไม่ดีพอ ยังไม่สำเร็จ ขอให้คุณหยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังเปลี่ยนนิสัยอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะถ้าคุณยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิม คาดหวังเหมือนเดิม ชีวิตก็แค่จะซื่อสัตย์กับสิ่งที่คุณเลือก แต่ถ้าคุณเริ่มเลือกต่าง แม้จะต่างนิดเดียว ชีวิตจะค่อยๆตอบสนอง ในแบบที่คุณอาจยังไม่เห็นวันนี้ อย่าใจร้อนกับตัวเอง อย่าดูถูกก้าวเล็กๆ อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญ เพราะในวันที่คุณมองย้อนกลับมา คุณจะพบว่า ชีวิตที่ดีขึ้น เริ่มจากวันที่คุณไม่ปล่อยให้ตัวเองใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป และถ้าคุณยังฟังอยู่ตรงนี้ ฉันอยากให้คุณรู้ว่า คุณกำลังเริ่มแล้ว โดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวในส่วนต่อไป เราจะคุยกันถึงนิสัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนมุมมองชีวิต และเหตุผลว่าทำไม คนที่เปลี่ยนได้นาน ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่อ่อนโยนกับตัวเองเป็น ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปต่อด้วยกันค่ะ ถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ขอให้คุณรู้ว่า คุณเป็นคนที่ไม่ยอมปล่อยชีวิตตัวเองง่ายๆ เพราะคนที่ฟังถึงจุดนี้มักไม่ใช่คนที่ไม่พยายาม แต่คือคนที่พยายามมานานจนเริ่มล้า บางทีสิ่งที่ทำให้ชีวิตไม่เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเราไม่เก่งพอ แต่เพราะเรากดดันตัวเองเก่งเกินไป เราถูกสอนให้ต้องรีบ ต้องไว ต้องสำเร็จ ต้องชัดเจน ต้องมีคำตอบให้ชีวิตเร็วกว่าใคร จนลืมไปว่า มนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งตลอดเวลา เราถูกออกแบบมาให้เติบโต
และการเติบโตไม่เคยเกิดจากการด่าตัวเองทุกวัน แต่มันเกิดจากการอยู่กับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ลองนึกภาพคนสองคน คนหนึ่งตื่นมาแล้วบอกตัวเองว่า ฉันต้องเก่งกว่านี้ ทำไมฉันยังเป็นแบบนี้อยู่ อีกคนตื่นมาแล้วบอกตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำให้ดีกว่าเมื่อวานนิดนึงก็พอ เวลาผ่านไปหนึ่งปี คุณคิดว่าใครจะไปไกลกว่า ไม่ใช่เพราะอีกคนขยันกว่า แต่เพราะอีกคนไม่ทำร้ายตัวเองระหว่างทาง นิสัยเล็กๆ ที่ทรงพลังที่สุด ไม่ใช่นิสัยของการทำ แต่คือนิสัยของการพูดกับตัวเอง น้ำเสียงในหัวคุณสำคัญกว่าคำพูดจากใครทั้งหมดบนโลกนี้ ถ้าคุณเผลอพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่เอาไหน ฉันช้าเกินไป ฉันคงไปไม่ถึงหรอก ขอให้รู้ว่า สมองคุณฟังอยู่ และมันเชื่อ ชีวิตของเราถูกหล่อหลอมจากประโยคเล็กๆ ที่เราพูดซ้ำทุกวัน โดยไม่รู้ตัว ลองเปลี่ยนเพียงประโยคเดียว จาก ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ เป็น ฉันกำลังเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ แค่นี้ทิศทางชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ทันที แต่เปลี่ยนจริง อีกนิสัยหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว คือการรอให้พร้อม รอให้มั่นใจ รอให้เก่ง รอให้ไม่กลัว รอให้ชีวิตเข้าที่ก่อน แต่ความจริงคือไม่มีใครเริ่มตอนพร้อม คนที่เริ่มได้คือคนที่ยอมเริ่มทั้งที่ยังกลัว ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม เพราะคิดว่ายังไม่พร้อมเปลี่ยน ชีวิตก็จะซื่อสัตย์กับการรอของคุณ และไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม ลองเริ่มจากสิ่งเล็กมาก เล็กจนคุณไม่สามารถเอามาเป็นข้ออ้างได้ เช่น ตั้งใจฟังตัวเองวันละห้านาที เขียนความรู้สึกออกมาโดยไม่ตัดสิน หยุดเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใครสักหนึ่งวัน นอนให้พออย่างจริงจัง หรือให้อภัยตัวเองเร็วขึ้นเมื่อพลาด สิ่งเหล่านี้ไม่เท่ ไม่หวือหวา ไม่ดูเป็นความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่ในสายตาชีวิต นี่คือการเปลี่ยนราก คนจำนวนมากพยายามเปลี่ยนผล แต่ไม่ยอมเปลี่ยนราก จึงเหนื่อยซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนใหม่ในพรุ่งนี้ คุณแค่ต้องไม่เป็นคนเดิมทุกวัน ถ้าวันนี้คุณยังทำได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือทิศทาง และทิศทางสำคัญกว่าความเร็วเสมอ บางวันคุณอาจรู้สึกว่าทำไมคนอื่นไปไกลกว่า ทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ ทำไมความพยายามยังไม่เห็นผล ขอให้คุณจำไว้ว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันระยะสั้น มันคือการเดินทางระยะยาวกับตัวเองคนเดียว คุณไม่รู้หรอกว่า วันนี้คุณกำลังสร้างอะไรอยู่ เพราะสิ่งสำคัญมักไม่ให้ผลทันที เหมือนการออกกำลังกาย วันที่คุณเหงื่อออก ไม่ใช่วันที่คุณเห็นกล้าม แต่ถ้าคุณหยุด คุณจะไม่เห็นอะไรเลย การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ ก็เช่นกัน วันที่คุณเลือกไม่ทำร้ายตัวเอง วันที่คุณเลือกเริ่มทั้งที่ยังกลัว วันที่คุณเลือกเดินต่อแม้ยังไม่มั่นใจ ทั้งหมดนั้นกำลังสะสมพลังเงียบๆ และพลังเงียบคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตจริง ถ้าวันนี้คุณยังรู้สึกว่าชีวิตยังไปไม่ไหน ขอให้คุณถามตัวเองใหม่ว่า ฉันยังใช้ชีวิตแบบเดิมอยู่ตรงไหน เพราะทันทีที่คุณเห็นมัน คุณจะเริ่มเปลี่ยนมันได้ ในส่วนสุดท้าย เราจะค่อยๆ ปิดภาพนี้ด้วยกัน ภาพของคนธรรมดาที่ไม่รอให้ชีวิตเปลี่ยน แต่เริ่มเปลี่ยนตัวเองอย่างอ่อนโยนและจริงใจ ถ้าคุณพร้อม เราไปต่อด้วยกันในส่วนที่ สี่ นะคะ
ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณหยุดฟังฉันสักครู่ แล้วฟังเสียงข้างในของตัวเองแทน เสียงที่อาจจะเงียบ แต่ซื่อสัตย์ที่สุด เสียงที่รู้ดีว่า จริงๆ แล้วคุณไม่ได้ขี้เกียจ คุณแค่เหนื่อย ไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่แบกมานาน ไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่ยังไม่เจอจังหวะของตัวเอง หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าชีวิตที่ดี คือชีวิตที่ไม่มีวันท้อ ไม่มีวันพลาด ไม่มีวันหยุด แต่ชีวิตที่ดีจริงๆ คือชีวิตที่ล้มได้ แล้วลุกได้ โดยไม่เกลียดตัวเองระหว่างทาง ถ้าวันนี้คุณยังใช้ชีวิตแบบเดิม อย่าแปลกใจที่ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน แต่ขอให้คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมกัน ชีวิตไม่ต้องการการปฏิวัติ มันต้องการความสม่ำเสมอเล็กๆ คนที่ชีวิตเปลี่ยนไม่ใช่คนที่ฮึดแรงที่สุดในวันเดียว แต่คือคนที่ไม่ยอมทิ้งตัวเองในวันที่ไม่ไหว บางวันคุณอาจกลับไปทำพฤติกรรมเดิม คิดแบบเดิม รู้สึกแบบเดิม และนั่นไม่ใช่การถอยหลัง มันคือธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง อย่าลืมว่าคุณกำลังฝึกสมอง ฝึกหัวใจ ฝึกชีวิต ให้เดินในเส้นทางใหม่ มันต้องมีวันที่หลง มีวันที่ช้า มีวันที่อยากหยุด แต่ขอแค่คุณไม่โกหกตัวเอง ไม่บอกว่าไม่เป็นไรทั้งที่ไม่ไหว ไม่ฝืนเข้มแข็งทั้งที่อยากพัก ไม่ดูถูกความรู้สึกของตัวเอง เพราะทันทีที่คุณซื่อสัตย์กับตัวเอง ชีวิตจะเริ่มซื่อสัตย์กับคุณเช่นกัน นิสัยเล็กๆ ที่สำคัญที่สุด คือการไม่ทิ้งตัวเองในวันที่ยังไม่เห็นผล การตื่นมาแล้วพูดว่า วันนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันจะไม่หายไป การยอมรับว่า ฉันยังกลัว แต่ฉันจะไม่หยุด การเลือกเดินต่อ แม้ยังไม่รู้ปลายทาง นี่แหละ คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น แต่ชีวิตเห็น คุณไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดู คุณแค่ต้องพิสูจน์กับตัวเองว่า คุณจะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิม ที่ทำให้คุณรู้สึกเล็กลงทุกวันอีกแล้ว วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วพบว่า ชีวิตที่ดีขึ้นไม่ได้เริ่มจากวันยิ่งใหญ่ แต่มาจากวันธรรมดา วันที่คุณตัดสินใจ พอแล้วกับการอยู่แบบเดิม ถ้าวันนี้คุณฟังตอนนี้ ก่อนนอน ก่อนทำงาน หรือระหว่างวันที่เหนื่อย ขอให้คุณเก็บประโยคนี้ไว้ในใจ ชีวิตจะไม่เปลี่ยน จนกว่าเราจะยอมเปลี่ยนแม้เพียงเล็กน้อย และคุณได้เริ่มแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่คุณเลือกฟังและเลือกคิดไปพร้อมกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่จุดไฟความคิด พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ทีละก้าว อย่างอ่อนโยน ขอให้พรุ่งนี้เช้า เวลา แปดโมง คุณตื่นขึ้นมาพร้อมใจที่มั่นคงกว่าเดิมนิดหนึ่ง แล้วเราจะเดินไปด้วยกัน วันละนิด ทุกวัน ขอบคุณที่ให้โอกาสตัวเอง และพบกันใหม่ตอนหน้า ที่จุดไฟความคิด ค่ะ